โอเคมาก็สวัสดีครับทุกคนนี่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับฮีโร่ตัวต่อไปนะครับ ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดกันเลยกับ Ramattra นะครับ ที่เป็นตัวละครสายแท้งนะครับ ใครที่ไม่ลองเล่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้สนุกมากๆนะครับ แล้วก็ เรียกว่าเก่งไหมนะฮะก็กลางๆแล้วกันนะครับ เท่าที่ลองเล่นมานะครับ แต่วันนี้เราไม่สนเรื่องความเก่งครับ เราจะมาดูเทคนิคการเล่นกันดีกว่าว่าเล่นยังไงให้เก่งนะครับ มีเทคนิคการเล่นอะไรบ้างนะครับ เราต้องใช้สกิลยังไงนะครับ มันเยอะไปหมดเลยเนาะ วันนี้เราจะมา breakdown แล้วก็พูดคุยกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ และถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยากจะเติมเกม Overwatch แล้วไม่รู้ทำยังไงดี ผมขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ทักแอดมินไปได้เลย และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้ที่ Line @richman shop และ Facebook Richman Shop เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ใครที่สนใจนะครับก็กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะครับ สำหรับ Ramattra นะครับหรือว่าพี่รามของเราเนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครแท้งตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสายใหม่นะครับที่Blizzardเขาเคลมมาว่ามันคือสาย tempo นะครับซึ่งผมก็ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันหมายถึงอะไรนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยเล่นเกมการ์ดมานะครับคำว่า tempo เนี่ยมันใช้กับการที่บอกว่ามีการใช้สกิลต่างๆ ให้เกิดความได้เปรียบมากที่สุดนะครับแต่เท่าที่ผมเล่น Ramattra มาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ในการเล่น เขาเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับตัว Ramattra เนี่ยคือตัวละครที่น่าจะมีสกิลเยอะที่สุดแล้วนะครับกด F1 ดูฮะคำอธิบายแม่งโคตรเยอะนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอย่างเลยนะกันนะครับอาวุธหลักของ Ramattra นะครับจะเป็นคทาของเขานะครับคล้ายๆกับคทาพวกพ่อมด wizard ต่างๆนะซึ่งมันจะมีการเล่นแบบ 2 โหมดด้วยกันนะครับอันนี้เป็นโหมดร่างปกตินะครับก็ทำการคลิกซ้ายครับจะเป็นการยิง เหมือนกับโดรนออกไปนะครับในคำอธิบายมันคือโดรนนะแต่มันก็เหมือนแบบเหมือนเศษสะเก็ดดาวเศษหินนะครับปาใส่ไปนะสร้างความเสียหายประมาณ4 damage ถ้าผมจำไม่ผิดนะเคยดูอยู่4 damage ต่อนัดนะครับ นะแล้วก็หัว headshot ได้นะครับถ้า headshot ก็แรงขึ้นอยู่เนาะแต่ว่ามันเป็นแบบ projectile นะครับยิงแล้วต้องแบบว่ารอนิดนึงนะฮะ ไม่ใช่ hitscan เนาะสกิลแรกกด left shift ครับจะเป็นการแปลงร่างเป็นอีกหนึ่งฟอร์มนะครับอย่างที่โมบอกอันนี้ก็คือร่างฟอร์มปกติใช่ไหมครับพอคุณแปลงร่างเป็น left shift ปุ๊บ นี่อ๋อกดผิดสกิล นี่นะครับตัวละครของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนวิธีการโจมตีปกตินะครับแล้วก็สกิลต่างๆก็จะเปลี่ยนไปด้วยเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละเรื่องกันก่อนนะครับเรื่องแรกก็คือพอเราแปลงร่างปุ๊บเนี่ยเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 450 เป็น 600 นะครับและได้เป็นเกราะมาด้วยนะครับอย่างที่ 2 คือการโจมตีคลิกซ้ายของเรานะครับจะเป็นการต่อยแทนนะครับแบบนี้ นะครับเป็นการยิงเหมือนคลื่นหมัดออกไปดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นระยะไกลนะครับนี่ไม่ใช่แบบระยะประชิดเนาะก็จะทำ damage นะครับแล้วก็ทะลุโล่ด้วยนะสามารถต่อยให้โดนพร้อมกัน2ตัวได้นะครับ เห็นไหม โดน 2 ตัวนะครับ สกิลต่อมานะครับ กด E ครับ เป็นสกิลที่ใช้ได้ทั้ง 2 ร่างเลยก็คือสกิล Vortex นะครับ สามารถโยนไปแบบนี้ครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในวงเมื่อกี้นะครับ จะโดน damage เป็นวินาที แล้วก็เคลื่อนไหวได้ช้าลง แต่มันจะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ตัวละครที่อยู่ในวงนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะพุ่งขึ้นบนอากาศได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะกระโดดหรือว่าใช้สกิลต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองลอยขึ้นไปบนอากาศ เกิดว่าศัตรูบินอยู่นะครับศัตรูจะถูกดึงลงมาด้วยนะครับ เนี่ยสมมติคุณปาแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าศัตรูอยู่ประมาณเนี้ย ระยะประมาณเนี้ยครับ ก็จะถูกดึงลงมาให้ติดพื้นเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ดึงพวกตัวละครที่บินอยู่ได้ลงมานะครับ เช่นพวกฟาร่าเอ็กโคอะไรอย่างงี้ที่กำลังบินอยู่ไงโดนสกิลนี้ไปปุ๊บร่วงนะครับ ตกลงมาอยู่ที่พื้นอะไรอย่างงี้นะ แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกลครับ สกิลมันค่อนข้างที่จะหวังผลได้ค่อนข้างยากทีเดียว อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันอยู่ประมาณนี้เขาถึงโดนดึงนะครับ ถ้าเกิดเขาบินสูงแบบนั้นนะครับคุณก็ใช้สกิลไม่โดนอยู่ดีนะก็อย่าไปคาดหวังกับความสามารถนี่เยอะ เอาแค่ว่ามันแบบ slow ก็พอนะครับ คิดซะว่ามันคือสกิลที่ทำให้ติด slow แค่นั้นเอง สกิลต่อมาคือการกดคลิกขวาครับ จะมีด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ ถ้าเป็นร่าง Omnic Form แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการกางโล่ครับ กดคลิกขวาค้างไว้ครับ จะเป็นการเลือกตำแหน่งนะฮะแล้วก็จะกางโล่ขึ้นมา โดยที่โล่นะครับจะมีระยะเวลาคงอยู่ที่ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็เลือดที่ 1,000 นะครับ ถ้าเกิดว่าหมดระยะเวลาก็หายไปเหมือนพวกโล่วินสตันธรรมดาเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นร่าง Nemesis Form ครับ กดคลิกขวาจะเป็นอีกสกิลหนึ่งครับ ก็คือการบล็อกนะครับ นี่คล้ายๆกับของ Doomfist เลย เพียงแต่ว่าอันนี้แค่ลด damage เฉยๆนะครับ ลดประมาณสัก 75%ได้นะครับ ก็คือทำให้ตัวละครเราอึดขึ้นนะครับ ศัตรูที่ยิงมาด้านหน้าเราเนี่ย ก็จะโดนเราบล็อก damage ลดทอนลงไปนะครับ แล้วก็สกิล ultimate ครับ เป็นการใช้เปิด Annihilation นะฮะ พอเรากดใช้สกิลปุ๊บ ตัวละครเราจะเข้าสู่ Nemesis Form ทันทีนะครับ สามารถโจมตีแบบนี้เหมือนเดิมได้เลยนะ ซึ่งตลอดระยะเวลานะครับ มันก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นเป็นเส้นงี้ไหม ก็คือทำ damage ใส่ศัตรูลดวินาทีนะครับ แล้วก็ความสังเกตตรงกลางหน้าจอไหมครับ เห็นว่าเวลามันไม่ลดนะครับ ที่เวลาไม่ลดเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าสกิลนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ในระยะของสกิลอยู่นะครับ สกิลจะทำงานเรื่อยๆ แบบทั้งเกมอะครับ จนกว่าศัตรูจะแบบตายหมดแล้ว หรือว่าแบบไม่มีตัวอะไรให้ลดพลังชีวิตแล้วอ่ะถึงจะหยุดทำงานนะครับ เป็นไง ก็คือเนี่ยคุณผมยืนไปเปิดยาวๆนะครับ ตัวละครเราก็เป็น Nemesis Form ทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นการต่อยนะครับ แล้วก็การป้องกันนี้ก็คือได้หมดเลยนะ แต่ถ้าเกิดหลุดระยะครับแบบนี้นะครับ สมมุติเราฆ่ากันหมดแล้วนะ ตายหมดแล้ว มันก็จะหมดระยะเวลาของสกิลแล้วก็กลับเป็นร่าง Omnic Form นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจบ Ultimate นะฮะสำหรับเทคนิคการยิงของ Ramattra นะครับ ตัวคลิกซ้ายเนี่ยนะครับ ก็พยายามใช้สแปมซะมากกว่านะครับ คือหวังผลไม่ค่อย ได้เลยดีกว่านะ ตัวนี้เนี่ยผมว่าปืนของโอริซ่ายังดีกว่านะครับ มันคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าอันนี้เบานะครับ เบามากๆ แล้วก็เวลาที่คุณเล่นจริงๆเนี่ยศัตรูมันจะตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็ว ฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ดีสุดผมคิดว่าควรจะยิงไปที่แท้งดีกว่านะครับ ถ้าเกิดยิงไปที่ sup หรือว่า DPS เนี่ยก็ลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันก็อาจจะพอช่วยปิดสกอร์ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างยากทีเดียวนะครับ damage มันเบาแบบเบาแบบจนน่าใจหายครับ ส่วนคลิกซ้ายในร่าง Nemesis Form นะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ แต่ว่าสังเกตดูนะครับว่า hitbox มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ดูไหมเห็นปะคือมันค่อนข้างต้องการใช้การเล็งมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าสกิลมันดูเหมือนแบบเป็นสายบู๊อย่างเงี้ยต่อยตุ๊บตับตุ๊บตับใช่ไหม แต่คุณอย่าไปเทียบกับ Reinhardt นะ ของ Reinhardt เนี่ยตีง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แต่อันเนี้ยบางทีแบบมันอาจจะไม่โดนก็ได้อะมันจะมีวงของมันอยู่นะครับ แล้ววงก็ไม่ได้ใหญ่มากด้วย ก็ต้องแม่นนิดนึงนะครับ แต่ว่า damage แรงมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่ามีโอกาสไล่ต่อย sup หรือว่าไล่ต่อย DPS เนี่ยโหเดือดเดือดจริงๆนะครับ damage แบบหวบหวบหวบเลยอะแล้วทะลุโล่ด้วยนะครับ ก็หมายความว่ามันกันไม่ได้นะครับ มันทำ damage แบบแน่นอนเลย ถ้าเกิดว่าคุณ เล็งโดนอะเพราะฉะนั้นวิธีการเล็งนะครับ ก็คล้ายๆกับหมัด Doomfist ละกัน เวลาเล็งเนี่ยเผื่อนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดสมมติคุณโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่อยู่ ถ้าเล็งตรงๆบางทีอาจจะไม่โดนนะ ก็ลองเผื่อนิดนึงสักหน่อยก็ได้นะครับ มันจะพอดีพอดีกันนะครับ อย่าลืมว่ามันเป็นคลื่นหมัด มันไม่ใช่ต่อยแบบอย่างเดียวนะครับ มันเป็นคลื่นหมัด ฉะนั้นมันมีระยะเวลาการเดินทางนิดนึงด้วยนะครับ ส่วนเทคนิคการใช้สกิล E นะครับ สกิลนี้เนี่ยอันดับแรกก่อนเลยนะครับ เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันปาทันทีนะครับ แล้วปาเหมือนกับระเบิดอ่ะ คุณไม่สามารถจะชาร์จไว้ก่อนได้แบบเล็งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คือกดปุ๊บมันออกปั๊บเลยอ่ะนะ ดูทีนึงเนี่ย ผมกดค้างไว้มันก็ไปอยู่ดีนะครับ แล้วก็มันเป็นแบบเหมือนกับระเบิดนะฮะ ฉะนั้นก็เวลาปาเนี่ยอาจจะต้องเล็งสักนิดหนึ่งนะครับ เล็งค่อนข้างยากด้วยแหละนะ แล้วก็สังเกตเห็นเมื่อกี้ไหมครับ มันเด้งกำแพงด้วยนะครับ สมมติคุณอยากจะปาขึ้นไปบนนี้ก็ต้องแบบนี่นะครับ นะ ซึ่งเห็นป่าว่า มันปาค่อนข้างยากทีเดียวนะครับ ฉะนั้นก็เลย ถ้าเกิดจะให้ง่ายที่สุดนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในร่างของ Nemesis Form นะครับ combo มันจะเป็นรูปแบบนี้ครับ ก็คือปาไปเนี่ย แล้วก็แปลงร่างต่อยนะครับ ศัตรูก็จะเดินช้าลงนะครับ เราก็จะมีโอกาสทำ damage ได้มากขึ้น แค่นั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บ skill เนี้ยเอาไว้ใช้ตอนเนี่ยไล่ฆ่าซะมากกว่านะครับ ไม่ค่อยได้แบบว่า ใช้โดยร่างปกติทั่วไปนะ นอกนั้นจะเอาไว้ใช้โซนก็พอได้อยู่นะครับขว้างเอาไว้ทรงตรง point อะไรเงี้ย แต่ว่าวงมันไม่ได้แบบใหญ่มากอะครับ ผมเคยคิดว่าดีที่สุดนะฮะ ก็คือเอาไว้ใช้เพื่อไล่ฆ่าสำหรับเราเองนี่แหละ ต่อมาคือสกิลโล่ครับ สกิลนี้เนี่ย ถ้าเกิดใช้ก็คือมี 2 อย่างคือคุณใช้ตั้งแต่เปิด fight ไปเลยเพื่อเดินผ่าน choke ต่างๆ เช่น เรากำลังจะเดินผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ นี่กางโล่ไว้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเราเดินผ่านแบบปลอดภัย หรือไม่ก็จังหวะแบบเพื่อนกำลังจะยืนยิงกันก็เปิดโล่ช่วยนะครับ เนี่ยกันนู่นนี่นั่นก็พอได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าระยะเวลามันจะสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ ข้อควรระวังคือโล่นี้มันไม่เหมือนกับของซิกมานะครับ ของซิกมามันจะสามารถกางเลือกมุมได้ใช่ปะแต่อันนี้มันจะได้แค่แบบว่าเนี่ยบนนู้นบนนี้นะครับ จุดนู้นจุดนี้ยึดที่พื้นเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นมันเลยแบบว่าใช้ค่อนข้างยากทีเดียวนะ ถ้าสมมุติว่าคุณกางโล่แบบนี้นะครับ บางทีคุณยังโดนยิงจาก high ground ได้อยู่ดีเห็นปะนะครับ มันยังยิงโดนเราอยู่ได้ ฉะนั้นเวลาใช้ก็ลองดูเอาละกันนะครับ พยายาม ใช้แบบไม่ต้องหวังผลมากดีกว่าสำหรับผมนะ ก็คือใช้เพื่อกันตรง choke นิดนึงให้เพื่อนยืนได้นิดหน่อย หรือว่าใช้ช่วย save เพื่อนอะไรอย่างงี้แบบว่าโดนไล่ฆ่ามาปุ๊บเอ้ย save เพื่อนเว้ยอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่สามารถสร้างได้รวดเร็วนะ แล้วก็ระยะไกลด้วย ส่วน skill block นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มี cooldown นะครับ คุณสามารถกดแบบนี้ขยับมือได้เรื่อยๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะเริ่มบล็อกก็แค่ตอนที่แบบเลือดเราเหลือครึ่งหลอดอ่ะพอเลือดเราเริ่มลดเยอะแล้วเราก็กันบ้างนะ เพื่อแบบว่าดึงความสนใจศัตรูมาหาที่เรานะครับ แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีจังหวะก็พยายามใช้ท่าโจมตีซะมากกว่านะครับบล็อกเอาไว้ใช้แบบการกันตัวเองจะตายนะ ทีนี้เราไล่ทุกครบ ability แล้วนะครับ เรามาดูวิธีการเล่นแบบว่า combo ของมันดีกว่าว่าจริงๆแล้ว Ramattra ต้องเล่นยังไงนะครับ อันดับแรกก่อนเลยพอคุณเปิด fight มาปุ๊บทำยังไงฮะ เริ่มต้นด้วยการเล่น Omnic Form ก่อนครับ ก็คือการกางโล่นะ แล้วก็อาจจะยิง poke ไปก่อนนะครับ แล้วพอจังหวะนี้เนี่ยพอที่คุณกางโล่ปุ๊บ คุณเริ่มยิงจากระยะไกลปุ๊บ ให้คุณพยายามเข้าใกล้ศัตรูครับ เข้าใกล้ไปที่ choke เข้าใกล้ไปที่ point ต่างๆ แล้วก็ทำการแปลงร่าง Nemesis Form นะครับ เนี่ยสมมุติว่าเดินออกมาจากบ้านเลย สมมติคุณจะปะทะตรงนี้ใช่ไหม คุณกางโล่ก่อนครับ ยิงนะครับ พยายามเข้าใกล้ศัตรู พอเข้าใกล้ปุ๊บเปิดนี่ครับ skill แล้วก็เริ่มต่อสู้ เริ่มต่อยนะครับ สู้ไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะตายก็กันอย่าลืมนะครับ กันกันกันไปพอกลับมาร่างนี้ปุ๊บ เห็นบอกว่า skill โล่เนี่ยมันจะ cooldown มาใหม่แล้ว เห็นป่ะ มันก็จะพร้อมใช้ต่อไปเลยท่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็น loop แบบนี้นะครับ ก็คือการกางโล่ ยิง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 เข้าใกล้ปุ๊บเปิด skill ต่อยนะครับ ต่อยกันอะไรก็ว่าไปนะครับ พอเริ่มทำเกมตรงนี้เสร็จปุ๊บ กลับมาร่างธรรมดานะครับ ก็ถอยออกมาก่อน รอโล่มาปุ๊บกางโล่ใหม่ นะ แล้วก็ตีนะครับ อันนี้คือ loop ของการเล่น Ramattra ในการวน skill ให้มันมีประสิทธิภาพ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นตาม loop นี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างไอ Omnic Form ร่างเนี้ยครับ มันตายง่ายมากนะครับ เลือด 450 คือโคตรน้อย แล้วก็ตัวละครก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ ง่ายๆคือถ้าเกิดสมมติคุณกางโล่แบบนี้นะครับ แล้วคุณไม่พยายามเข้าใกล้ศัตรู คุณยิงอย่างนี้อยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือพอคุณอย่างเงี้ย คุณต้องแปลงร่างอะครับ ถ้าเกิดคุณไม่แปลงร่างคือคุณต้องอยู่สภาพเนี้ย แล้วก็ยังไงอะคือมันออกไปสู้ใครก็ทำอะไรไม่ได้นะครับทำ damage ก็เบา ยืนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบว่าต้องรอโล่มาใหม่ คุณถึงจะแบบว่า ต่อสู้ได้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อผมเถอะนะครับกางโล่เสร็จปุ๊บพยายามเข้าใกล้ศัตรูแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับเขานะครับ จะเข้าไปกันจะเข้าไปต่อสู้อะไรก็แล้วแต่ พอจังหวะเราหมดอันนี้ปุ๊บมันก็จะกลับมานะครับ ถอยออกมาแล้วก็ cooldown มันก็จะมาพอดีนะ วิธีการเล่นก็คือแบบนี้เลยเข้าออกแบบนี้นะครับ ส่วน Ultimate นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ตอนที่เปิด fight อย่างเดียวเลยดีกว่านะครับ ตอนอื่นเนี่ยมันไม่ค่อย work เลยนะ เพราะว่ามันสกิลนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับ มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรนักหนาเลยนะครับ มันก็คือการแปลงร่างเป็น Nemesis Form แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองนะครับ ความพิเศษของมันก็มีแค่นี้นะ มันไม่ใช่สกิลที่แบบว่าพลิก fight อะไรได้ขนาดนั้นนะครับ แค่แบบว่าประคอง fight ซะมากกว่าในส่วนของผมนะ ประคอง fight ไล่ทำให้เราได้เปรียบนะครับ พอเรามีอยู่ในร่างนี้เราก็แบบต่อยได้เยอะใช่ป่ะ ต่อยกันอะไรได้ มันก็จะโหดกว่าเวลาปกตินะครับ แล้วก็สิ่งที่ผู้คนมักจะพลาดก็คือตอนที่คุณอยู่ร่างนี้เนี่ย บางคนจะชอบห้าวเกินนะครับ ปัญหาคือสกิลเนี่ยมันไม่ได้ดูดเลือดหรือมันไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย มันมีเอฟเฟกต์ดูดแบบนี้ก็จริงอะแต่ว่าเลือดของคุณมันลดเหมือนเดิมนะครับ คุณยังตายได้นะ คุณยังโดนลุมกระทืบตายได้อยู่ ฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะเปิด ulti นะครับ ก็อย่าห้าวจนเกินไปนะครับ แม้ว่าเปิด ulti อยู่ก็คุณก็บล็อกเอาบ้างก็ได้นะ บล็อกเอาก็ได้ เพื่อทำให้ตัวละครเรามันยืนได้นานขึ้น แล้วก็ ultimate แบบอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสกิลนี้ควรจะใช้ตอนที่เปิด fight ดีที่สุดนะครับ จังหวะเนี่ยเปิดสกิลเข้าไปปุ๊บ จังหวะเข้าใกล้มาก็เปิด ulti เลย ตุ้มไล่ฆ่าศัตรูเหมือนเราเล่นปกติเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งของสกิล ultimate นะครับ สกิลนี้เนี่ย เวลาคุณเปิดใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเดินออกจากระยะนะครับ หรือว่าแบบอยู่หลังกำแพงแบบนี้สกิลไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมว่าสกิลมันหยุดทำงานนะครับ ต้องกลับมาเดินอยู่ในระยะแบบนี้นะฮะ แล้วก็สกิลต่างๆ พวกโล่นะครับ พวกโล่เนี่ยจะติดหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูกางโล่ไว้นะฮะ แบบนี้คุณเดินอยู่หลังโล่แบบนี้นะครับ มันไม่ทะลุนะฮะ มันไม่ทะลุเลย ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเจอตัวละครอย่าง Reinhardt อย่างเงี้ยกางโล่อยู่นะครับ คือคุณต้องเดินไปหลังโล่เขาอะถึงจะทำให้สกิลมันทำงานต่อนะ ถ้าเขากางโล่ไว้แล้วคุณแบบยืนชนกับเขาธรรมดานะครับ จบสกิลอยู่ทำงานแน่นอนนะ อันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ มันติดโล่นะครับ สำหรับเทคนิคการเล่นทั่วไปของ Ramattra นะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครแท้งที่สำหรับผมนะครับ เป็นตัวละครแท้งสายบู๊ซะมากกว่านะ ด้วยความที่ทักษะทุกอย่างเนี่ยมันเน้นไปที่การต่อสู้ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็มีการป้องกันตัวนิดหน่อย ฉะนั้นแล้วมันเลยเป็นตัวละครที่เหมือนกับเน้นการปะทะนะครับ ใช้การกางโล่แล้วก็เข้าประชิดตัวทำการแปลงร่างเป็น Nemesis Form แล้วก็ไล่ต่อยศัตรูไปนะครับ หน้าที่หลักของเขาคือการยืนค้ำนะครับ คล้ายๆกับพวก Roadhog Orisa อะไรอย่างงี้ที่ใช้ตัวละครใหญ่ๆ แล้วก็ทำ damage ในการค้ำศัตรูนั่นเองนะ ส่วนข้อดีของ Ramattra ครับ แน่นอนว่ามันเล่นสนุกมากนะฮะ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> นะครับเอ้ยไม่ใช่นะมันก็ยังพอเก่งอยู่นะครับสำหรับข้อดีของ Ramattra เลยนะครับหลักๆเลยก็คือการพลิกแพลงดีกว่านะเพราะว่าตัวละครมันมี skill เพื่อออกแบบมาให้เล่นได้หลากหลายอยู่แล้ว บางครั้งคุณต้องการ poke คุณก็เล่นร่าง Omnic ธรรมดา คอยโซนยืนระยะไกลยิงไกลให้เพื่อนได้ แล้วก็กาง barrier นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทีมต้องการคนที่แบบเข้าไปต่อสู้เข้าไป contest point ต่างๆ คุณก็แปลงร่างเป็น Nemesis Form แล้วเข้าไปลุยกับทีมได้ ซึ่งอันนี้ก็คือข้อดี ที่สุดแล้วนะครับที่ Ramattra มี ที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าปัญหาของแกเนี่ยก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่แบบเล่นได้หลากหลายอะทำให้มันไม่ไปสุดสักทางหนึ่งนะบางครั้งคุณอาจจะเกิดความรู้สึกว่านี่กูหยิบ Ramattra มาทำอะไรวะนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าสมมติคุณเล่นตัวละครโอริซ่าหรือว่าโรทฮอกเงี้ยคุณก็รู้แล้วว่าคุณต้องการชนเว้ยคุณต้องการตัวละครปะทะต่อสู้ เน้นแบบทำ damage เยอะๆ คุณก็เลยเล่นตัวพวกนี้ใช่ไหมหรือถ้าเกิดคุณเล่นตัวอย่าง D.Va Winston อะไรอย่างนี้ก็คือคุณอยากจะ dive คุณอยากจะลุยก็เป็นสไตล์นั้นไปนะครับหรือถ้าเกิดคุณเล่นอย่างซิกมาอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบว่าเน้นการป้องกันทีมหน่อยนะครับแล้วก็เน้นตัวยืนแข็งๆหน่อย แต่ Ramattra เนี่ยมันไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรดีครับอันนี้คือข้อเสียของมันเลยว่า ผมไม่รู้จะหยิบมาเล่นเพราะว่าอะไรแบบด้วยความที่ตัวละครมันสามารถเล่นได้หลากหลายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเกมแต่ละสถานการณ์เท่านั้นเองนะครับว่าคุณอยากจะทำอะไรแบบไหนนะแต่ที่ทำไม่ได้เลยก็คือการล้วงนะครับอันนี้คือทำไม่ได้แน่นอนทำแบบวินสตันดีว่าไม่ได้นะครับไม่มี skill mobility เลยเดินก็ช้านะครับซึ่งก็ต้องรอดูครับว่าการเล่นในช่วง1-2 สัปดาห์เนี่ยอาจจะมีคนแบบแนะนำวิธีการเล่นอันสุดยอดแบบ pro player มาเองเลย ผมก็จะรอดูแล้วกันเนาะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเขายังต้องการ buff อะไรต่างๆ อีกนิดๆหน่อยๆนะครับกว่าที่จะแบบว่าสามารถเล่นได้ดีนะสำหรับตัวละครที่ Ramattra แพ้ทางนะครับเอาจริงๆนะโคตรเยอะนะครับให้ผมพูดมาก็ไม่หมดเลย ตอนนี้ผมใช้คำพูดเดียวกับ Doomfist ในตอน patch ที่แล้วเลยนะครับก็คือแพ้ตัวละครเยอะมากๆนะครับทั้งตัวละครที่รักษาระยะได้ดี ไม่ว่าจะเป็น Widow Hanzo ต่างๆ ตัวละครบินนะครับก็สู้เขาไม่ค่อยได้ ไม่ได้เลยดีกว่านะ Pharah Echo เนี่ยคือ Ramattra ยิงยังไงก็ไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าฝันหวานเลยครับว่าโอ้มันจะมา counter Pharah Mercy นะครับ มันไม่เหมือนใน trailer เลยนะฮะมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็ยังเป็นของแสลงที่สุดสำหรับฝั่ง Ramattra นะฮะ แล้วก็ตัวละคร DPS อื่นๆเนี่ยเอาจริงก็ไม่มีตัวไหนที่มีปัญหากับการเจอกับพี่แกเท่าไหร่นะครับเอาจริงก็คือสู้ได้หมดหมายถึงทุกคนนะลุมสู้ Ramattra ได้หมดเลย เข้าใจปะ มันไม่มีอะไรที่แบบว่าน่ากลัวครับ stun ก็ไม่มี มีแค่ slow วงแคบๆนะครับ แล้วก็โล่ก็อยู่ได้แป๊บเดียว ที่เหลือคือไปยืนกันแล้วก็รับ damage ธรรมดาเงี้ย คือแบบ ผมไม่รู้จะมีตัวไหนที่ Ramattra ได้เปรียบเขามากๆอ่ะไม่นึกไม่ออกเลย ฝั่งแท้งนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ ไอ้พวกตัวละครที่แบบว่ามี stun เนี่ยคือจัดการแกได้อยู่หมัดแน่นอน support เนี้ยไม่ว่าจะเป็นเซต้าหรือว่าอานาที่มี slow ไอ้มี Sleep Dart นะครับ คือแบบว่าสามารถจัดการ Ramattra ได้แบบดีมากเลยปาขวด Bionic Grenade ติดม่วงอะไรเงี้ย คือแบบโอ้ คือผมยังเอาจริงนะครับเล่นมาหลายวันแล้วเนี่ยผมคิดไม่ออกเลยว่าพี่แกเก่งกับตัวอะไร ถ้าเกิดมีใครรู้สึกว่าตัวละครไหนที่แบบว่าโอ๊ยพี่ตัวนี้แหละโคตรแพ้ Ramattra เลยนะครับพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับในคอมเมนต์นะเพราะผมนึกไม่ออกจริงๆเลยว่ามันมีตัวละครไหนที่พี่แกได้เปรียบด้วยเหรอผมเห็นแต่ตัวละครที่แบบว่า พี่แกแพ้เออจริงๆนะสำหรับแผนที่ที่เหมาะกับการเล่น Ramattra นะครับตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ต่อสู้ระยะใกล้ได้ดีมากๆฉะนั้นแล้วด่านไหนก็ตามที่ทำให้คุณสามารถเข้าใกล้ได้ง่ายขึ้นนะครับคือพวกด่านแคบๆต่างๆเนี่ยก็คือเหมาะกับการเล่น Ramattra หมดถ้าเป็นด่านกว้างๆงี้ไม่ work แน่นอนนะครับเพราะว่าปืนของเขาเนี่ยก็หวังผลไม่ค่อยได้แล้วก็ต้องไปลุ้นที่ Nemesis Form อย่างเดียวซึ่งก็ระยะไม่ได้ไกลมากด้วยนะครับก็ไปต่อยใกล้ๆเอาทำให้เล่นด่านกว้างๆเนี่ยไม่ work นะโดนยิงง่ายตายง่ายทุกอย่างไม่ดีเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าด่านแคบๆเงี้ยยังพอโอเคอยู่ก็จบไปแล้วสำหรับ Ramattra นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ต้องรอนะครับใน rank เนี่ยยังเล่นไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะ2อาทิตย์นะครับจนกว่าจะเข้า rank ได้ก็ตอนนี้ก็เล่นใน Quick Play กันไปก่อนละกันนะครับแล้วผมแนะนำเลยว่าตอนนี้ถ้ายังไม่ buff อะไรนะครับก็อย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะเพราะว่าตัวละครมันยังค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งมากไม่เหมือนคิริโกะนะคิริโกะนี่คือแบบโคตรเทพนะครับแต่ Ramattra เนี่ยไม่ใช่เลยนะครับมันเป็นตัวละครที่ยังต้องการ buff อีกเยอะนะครับแล้วก็ยังแบบว่ายังหาวิธีการเล่นที่ลงตัวไม่ได้นะครับไม่แน่หรอกภายในอีก2อาทิตย์คนอาจจะบอกว่าโอ้ยพี่มองข้ามความสามารถของตัวนี้ไปนะครับจริงๆแล้ว Ramattra มันโคตรเทพเลยผมอาจจะผิดก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันสำหรับอนาคตของตัวนี้นะฮะแต่สำหรับวันนี้ครับมีเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน